สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ ห้า เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็พี่หญิงด้วยนะครับสวัสดีพี่หญิงคร
สวัสดียศันะคะ
บ วันนี้วันจันทร์ครับเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงเริ่มกลับไปทำงานกันบ้างแล้วบางคนเองก็ work from home อยู่ที่บ้านเพื่อเป็นการป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า กันด้วยเหมือนกันเพราะว่าตัวเลขณตอนนี้เองก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะ
สูงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่นะครับใครที่ออกจากบ้านก็น่าจะสังเกตได้ครับว่ารถช่วงเช้าน่าจะเยอะมากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ครับเดี๋ยวเราขอเริ่มข่าวแรกนะครับซึ่งข่าวนี้ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับของวงการลูกทุ่งด้วยเหมือนกันครับโดยนับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ครับของวงการลูกทุ่งไทยนะครับกับการจากไปของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณครับตำนานนักร้องลูกทุ่งไทยวัย
ค่ะ
เจ็ดสิบสาม ปีเจ้าของฉายาหนุ่มนาเสียงเด็ดนะครับผู้ที่มีผลงานเพลงฮิตมากมายอาทิหยิกแก้มหยอกเข้าเวรรอไอหวังตายแน่รักมาห้าปีมอเตอร์ไซค์ทำหล่นแล้วก็ยังมีเพลงอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวลองฟังเพลงบางช่วงบางตอนครับ เนี่ยคุณผู้ชมนี่คืออีกหนึ่งเพลงนะที่เชื่อว่าใครหลายๆคนเองร้องตามได้แน่นอนพี่หญิงน่าจะร้องตามได้ไหมฮะ
อา <chuckles> ทันค่ะ ยังทันอยู่ทันอยู่ตอนเด็ก
ตาม ยังทันอยู่นะ
ๆ เออ
ครับผมคือจะต้องบอกว่าคุณอาสอนเพชรเองเนี่ยมีบทเพลงที่แบบว่าเป็นตำนานเยอะมากแล้วก็เป็นเพลงฮิตที่แบบว่าทุกคนรู้จักกันเยอะแยะมากมายนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีเพลงอื่นๆอีกนะครับอย่างเสียน้ำตาที่คาเฟ่รักมาห้าปีแล้วก็ใจจะขาดซึ่งเพลงใจจะขาดเองโหใครที่ฟังบอกว่า
ใช่ ก็ใจจะขาดจริงๆ
ใจจะขาดตามจริงๆอ่ะเพราะเสียงสูงมากๆเลยนะฮะโดยเพลงที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากครับก็คือเพลงข้าวไม่มีขายนะครับแล้วก็เคยได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นเสาอากาศทองคำจากสถานีวิทยุวิทยุเสียงสามยอดปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดด้วยด้วยนะฮะโดยเมื่อเวลา
ใช่ ค่ะ
ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาทีครับคุณผู้ชมของวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านายสิริโชคสอนสุพรรณนะครับลูกชายของคุณอาสอนเพชรครับได้แจ้งข่าวการเสียชีวิตของคุณพ่อผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าหลับให้สบายนะครับพ่อพ่อเหนื่อยมามากแล้วผมสัญญาจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเสียงเพลงของพ่อจะอยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคนตลอดไป โดยคุณอาสอนเพชรครับเข้ารับการรักษาตัวนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับที่โรงพยาบาลศิริราชเนื่องจากมีอาการป่วยที่ก้อนเนื้อบริเวณกระเพาะอาหารและเกิดภาวะน้ำท่วมปอดหลังจากนั้นนะครับมีอาการป่วยเรื่อยมาจนกระทั่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศิริราชซึ่งแพทย์ระบุสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับว่าเกิดจากภาวะช็อกจากการติดเชื้อประกอบกับปอดไม่ดีตั้งแต่แรกแล้วมีอาการไตวายและมีหัวใจเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ โดยบรรยากาศการเคลื่อนย้ายศพนะครับของคุณอาสอนเพชรออกจากโรงพยาบาลศิริราชนะครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวโดยนายสิริโชคสอนสุพรรณนะครับลูกชายของคุณอาสอนเพชรนะครับพร้อมกับครอบครัวเดินทางมาติดต่อขอรับศพครับเพื่อนำไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลณวัดยางไทยเจริญผลอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดซึ่งก่อนที่ศพนะครับจะเดินทางไปถึงวัดก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้พร้อมสำหรับการประกอบพิธีทางศาสนาก่อนที่จะมีพิธีรดน้ำศพนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาโดยลูกชายเล่าครับบอกว่าครอบครัวนะครับได้ทราบข่าวอาการของคุณพ่อไม่ดีในช่วงเวลา สี่โมงเย็นของวันเดียวกันตอนนั้นทางครอบครัวนะครับอยู่ที่โคราชไปร่วมงานแต่งหลานแต่ว่าทันทีที่ทราบข่าวนะครับก็รีบขับรถกลับมากรุงเทพโดยคุณหมอครับอนุญาตให้เข้าไปดูใจได้ครั้งละสองคนหลังจากที่สั่งงดเยี่ยมมานานกว่าสองเดือนซึ่งครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเจอหน้าคุณพ่อในรอบสองเดือนก่อนที่คุณพ่อจากไปโดยตอนที่เข้าไปพูดกับคุณพ่อครับบอกว่าพ่อไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าที่การงานนะเดี๋ยวจะดูแลให้และเรื่องแม่จะดูแลให้อย่างดีโดยตอนที่เข้าไปพบคุณพ่อนะครับคุณพ่อก็ไม่รู้สึกตัวแล้วเหมือนเขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วซึ่งก็มีกำหนดการฌาปนกิจศพของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับสวดทั้งหมดเจ็ดวันครับตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและมีพิธีฌาปนกิจนะครับในวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่วัดยางไทยเจริญผลอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีก็แสดงความเสียใจนะครับมาให้กับครอบครัวของคุณอาสอนเพชรด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ เป็นบุคคลที่เราต้องจดจำเลยล่ะ เพราะว่าผลงานเพลงของคุณอาเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ใช่
และหลายคนก็คุ้นติดหูกันมากๆนะคะ
ครับ ใช่ ก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นไอดอลของนักร้องลูกทุ่งในยุคปัจจุบันของใครหลายๆคนด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ มาติดตามที่อีกหนึ่งเรื่องแน่นอนนะคะว่าติดตามกันอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้โควิด สิบเก้า
ใช
อย่างที่คุณยศบอกไปต้นรายการ
่
โอ้โห ติดตามกันหนักมากช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องของตัวเลข
ครับ
ว่าจะพุ่งขึ้นไปถึงสักเท่าไหร่กันนะคะและหลายคนก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอกว่าโอ้โอไมครอนเนี่ยไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่าไม่รุนแรงนะคะแต่จริงๆแล้วก็วางใจไม่ได้
อืม ครับ
อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะบอกว่าเริ่มเกิดเป็นลูกผสมซะละนะคะเกิดจากเดลต้าไปผสมกับโอไมครอนนะคะออกมาเป็น
อืม ครับ เดลต้าครอน
ใช่นะคะซึ่งเกิดครั้งแรกเนี่ยที่ไซปรัสนะคะโดยสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานการค้นพบของศาสตราจารย์ด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพและไวรัสโมเลกุลนะคะบอกว่าขณะนี้ได้พบสายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ที่รวมเอาเดลต้าและโอไมครอนผสมเข้าด้วยกัน ชื่อว่าเดลต้าครอนนะคะในไซปรัสเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งทางสำนักข่าวต่างประเทศนะคะเขาก็มีรายงานของเลนนอนดิออสคอสติกริสค่ะ ท่านนี้เนี่ยเป็นศาสตราจารย์ด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพแห่งมหาวิทยาลัยไซปรัส แล้วก็เป็นหัวหน้าห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีชีวภาพและไวรัสโมเลกุลด้วยเขานะคะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อทีวีช่องหนึ่งระบุบอกว่า ไวรัสสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ที่รวมเอาเดลต้ากับโอไมครอนผสมเข้าด้วยกันนะคะที่เราได้รู้จักกันไปละเดลต้าครอนนะคะถูกพบในไซปรัสเนื่องจากมีการระบุลายเซ็นทางพันธุกรรม
อืม
เหมือนกับโอไมครอนภายในจีโนมเดลต้ากรณีดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นมา
อืม
ยี่สิบห้า กรณีด้วยกัน ก็คือพบผู้ป่วยสายพันธุ์ลูกผสมเนี่ย ยี่สิบห้า คนนะคะ และการวิเคราะห์ทางสถิติก็แสดงให้เห็นนะคะบอกว่าเชื้อสองตัวนี้เนี่ยรวมพลังการพบมากในผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนั่นเอง
อืม
ทีนี้ในเรื่องของลำดับทางพันธุกรรมของเคสเดลต้าคอนทั้ง ยี่สิบห้า เคสเนี่ยนะคะถูกส่งไปยังฐานข้อมูลระหว่างประเทศที่ติดตามการเปลี่ยนแปลงของไวรัสเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม แต่ก็ยังต้องติดตามต่อไปนะ
ครับ
ว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยจะมีความร้ายแรงหรือไม่อย่างไร แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนเนาะ
ใช
ว่าเป็น่การกลายพันธุ์คือหลายคนก็สงสัยว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่การปนเปื้อน
อืม
ในห้องปฏิบัติการอืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องรอการยืนยันนะครับจากองค์การอนามัยโลกอีกครั้งหนึ่งกับ
ค่ะ
จีเซนั่นเองที่เขาจะออกมาเป็นการตรวจสอบกันก่อนว่าข้อมูลเหล่านี้เองเป็นมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ความรุนแรงจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังตัวเองอย่างเข้มข้นกันด้วยอ่ะทีนี้พูดถึงเรื่องตัวเลขกันหน่อยคุณผู้ชมล่าสุดสบคเขาก็มีรายงานออกมาคือวันนี้ครับมีติดเชื้อเพิ่มเติมเนี่ยอยู่ที่
ใช่ ค่ะ
เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก คน
อืม
หายป่วยกลับบ้านคือ สามพันหกร้อยสิบสอง คนครับแล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม สิบสาม รายเพราะฉะนั้นทุกคนยังคงต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นเพื่อเป็นการรักษา ตัวเองให้แข็งแรงอยู่เหมือนเดิมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะกาดอย่าตกนะ
ใช่การ์ดอย่าตกเด็ดขาดทีนี้คุณผู้ชมมันมีอีกหนึ่งเหตุการณ์จะบอกว่าเราย้ำกันตลอดเวลาว่าการ์ดอย่าตกดูแลตัวเองกันหน่อย
พูดปุ๊บตกปั๊บเลย
ตกปั๊บเลยคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจครับมีการเข้าไปจับกลุ่มแก๊งปาร์ตี้ได้กว่า ยี่สิบเก้า คนที่มีการมั่วสุมกันและที่สำคัญมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาด้วยนะฮะโดยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยรวบ ยี่สิบเก้า วัยรุ่นสงขลาครับที่มีการรวมตัวกันจัดงานปาร์ตี้เสพยาเสพติดกันกลางเมืองหาดใหญ่ลองดูภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมบรรยากาศมันในพื้นที่แออัดมากๆครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นก็สามารถที่จะมีการสนที่กำลังบุกเข้าไปตรวจสอบครับร้านอาหารชื่อว่า Walk In ที่อยู่ที่ถนนราชอุทิศเขตแปดเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับโดยภายในร้านอาหารเนี่ยมีการดัดแปลงอาคารครับเป็นสถานกึ่งผับกึ่งเธคมีการเปิดดนตรีเสียงกระหึ่มเลยครับแล้วก็มีการลักลอบมั่วสุมสารเสพติดกันลักษณะของการจัดงานปาร์ตี้ตลอดทั้งคืนโดยเปิดเพลงยันเช้าเลยคุณผู้ชมเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปครับก็เลยมีการสั่งให้ปิดเพลงแล้วก็เปิดไฟพบว่าภายในห้องมีการปิดทึบนะครับมีวัยรุ่นและก็เยาวชนจำนวนประมาณ ยี่สิบเก้า คนมั่วสุมเสพสารเสพติดกันหลากหลายชนิดนะครับรวมไปถึงบุหรี่ไฟฟ้าคือก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคือค้นพบเลยครับว่ามีสารเสพติดเนี่ยตกอยู่เกลื่อนพื้นเลยนะครับแล้วก็มีการแอบนำไปเททิ้งในพื้นห้องน้ำจำนวนมากด้วยและจากการตรวจสอบครับมีนางสาวรมิดาคงพันธ์อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับรับบอกว่าเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นผู้จัดการ สำหรับของกลางแล้วก็ของกลางเนี่ยก็คือที่พบก็คือมีทั้งยาเค ยาอี อัลฟาโซแลมนะครับประมาณ เก้า เม็ดอุปกรณ์ในการเสพประมาณ สี่ ชุดครับมีบุหรี่ไฟฟ้าอีก สิบ ตัว เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการควบคุมตัวทั้งหมดนะครับมาที่สภ.หาดใหญ่เพื่อแจ้งข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตราในพรกฉุกเฉินที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคและก็มั่วสุมสารเสพติดรวมกันมีสารเสพติดให้โทษประเภทสองนะครับไว้เพื่อเสพโดยผิดกฎหมายด้วยเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมคือเราย้ำกันตลอดเวลาว่าการอย่าตกเลยเพราะว่าโอไมครอนมันติดกันง่ายมากจริงๆคือเขาบอกว่าในแก๊งเนี่ยถ้าสมมติว่านั่งทานอาหารด้วยกันสิบคน
อืม อืม อือฮึ
มีคนติดโอไมครอนหนึ่งคน
ค่ะ
สิบคนคือติดไปด้วยกันหมดเลยมันติดง่ายมากจริงๆนะ
ใช่ไหม อืม แล้วเราได้ยินข่าวแทบทุกวันเลยนะ จัดปาร์ตี้บ้างอะไรบ้าง
ใช่
ตามร้านอาหารบ้างกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
ครับ อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองกันอย่างเข้มข้นด้วยย้ำกันตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะไปไหนก็ตามต้องรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงห่างไกลจากโควิด
นะคะ ค่ะ
สิบเก้า กันด้วยครับเอาละครับคุณผู้ชมคืออย่างที่บอกไปครับว่าเราเองก็คงต้องติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมูแพงเองก็ตามล่าสุดเห็นบอกว่าไข่ไก่เองก็แพงด้วยเหมือนกัน
อือฮึ <chuckles> เริ่มแล้วอืม
มีการปรับขึ้นราคาในวันนี้ไข่ไก่เห็นบอกว่าขึ้นประมาณแผงละหกบาทด้วย
โอ
โอ้หลายคนก็เลยออกมาพูดบอกว่าโหในยุคนี้เองเนี่ยโควิดก็ต้องกลัว
้ ค่ะ
โรคระบาดหมูก็ต้องติดตามราคาหมูก็แพงไข่ไก่ก็ยังแพงอีกนะก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับดูแลตัวเองกันด้วยแล้วกันนะส่วนตอนนี้ครับมีอีกหนึ่งโครงการดีๆครับที่อยากจะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับกับการทำเกษตรในยุคปัจจุบันต้องบอกว่ามีการนำเทคโนโลยีเข้ามา
อืมค่ะ ค่ะ
adapt ใช้กันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับวันนี้ครับเราจะทำความรู้จักนะครับกับระบบเกษตรอัจฉริยะไทยฮา
ใช่
Intelligent Farm โดยบริษัทไทยฮาจำกัดมหาชนครับผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ตราเกษตรที่ได้มีการนำไทยฮา Intelligent Farm มาพัฒนานะครับรูปแบบของการเกษตรแบบบูรณาการอย่างครบวงจรและก็ยังได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐครับในการนำไทยฮา Intelligent Farm มาให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับเพื่อช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรลดต้นทุนและสร้างกำไรให้กับเกษตรกรเพิ่มขึ้นรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากสกู๊ปนี้ครับ
ค่ะ
บริษัทไทยฮาจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ตราเกษตร ร่วมมือกับคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและเกษตรกร นำระบบเกษตรอัจฉริยะไทยฮา Intelligent Farm มาพัฒนารูปแบบการเกษตรแบบบูรณาการ เพื่อสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานตามแนวพระราชดำริบนพื้นที่โฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย หมู่ที่หนึ่งตำบลวัดยม อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไทยฮา Intelligent Farm เป็นการพัฒนารูปแบบการเกษตรแบบบูรณาการอย่างครบวงจร โดยใช้ชุดความสามารถต่างๆ มาเสริมแกร่งด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังได้นำเทคโนโลยีแอปพลิเคชันไทยฮา Intelligent Farm เข้ามาช่วยการเกษตรในการเก็บข้อมูลพื้นฐานต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต ลดต้นทุน และสร้างกำไรให้เพิ่มขึ้น โดยลงพื้นที่ไปให้ความรู้กับเกษตรกรในการใช้แอปพลิเคชันถึงที่ ซึ่งไทยฮา Intelligent Farm สามารถตอบโจทย์เศรษฐกิจสมัยใหม่ New Normal ช่วยเชื่อมโยงและต่อยอดสู่โมเดลเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของชุมชนได้อย่างยั่งยืน
ไทฮา Intelligence Farm มีระบบที่เข้ามาคอยช่วยเกษตรกรดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราก็นำผลิตภัณฑ์ในนาเนี้ยมาสานต่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มูลค่าเพิ่มถัดไป สิ่งนี้ก็จะทำให้สินค้าจากในฟาร์มของประเทศไทยเนี่ยไปสู่ไปสู่ ทั่วโลกได้ รวมถึงสามารถขยายผลในนาเนี่ยฮะแพทรูปแบบที่ในโฉนดหมายเลขที่หนึ่งจะสามารถเป็น เป็นโปรโตคอลหรือเป็นต้นแบบเพื่อให้เกิดเกษตรกรเรียนรู้ ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถที่เข้ามาศึกษางานและนำไปไปต่อยอดได้ไทฮาก็จะเป็น กลุ่มที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต แล้วก็เชื่อมโยงกับ ห่วงโซ่อุปทานต่างๆในประเทศไทยเนี่ยครับ
อ่าต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะคะสำหรับระบบเกษตรอัจฉริยะไทฮา Intelligent Farm ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทไทฮาจำกัดมหาชนเขามีกลุ่มสินค้าอีกเยอะแยะมากมายเลยนะนอกเหนือจากระบบเกษตรอัจฉริยะไทฮา
ครับ อืม
Intelligent Farm แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีโครงการอื่นๆที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะอย่างโครงการที่รับซื้อข้าวโดยตรงจากเกษตรกรอันนี้ก็มีนะคะซึ่งซื้อข้าวจากพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเลยแล้วนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการร่วมโครงการกับรัฐบาลด้วยทั้งช่วยเหลือทั้งส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆเพื่ออะไรเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรไทยนั้นมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อืม ครับ อืม ใช่แล้วนะครับ นี่ก็คือโครงการดีๆที่เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมกัน ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าต้องห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าเรามีคลิปคลิปหนึ่งครับ ที่ตอนนี้บอกว่าโด่งดังมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการเช็คชื่อ
อืม
ถ้าผมพูดว่าห้ามพูดว่ามาครับมาค่ะ คุณจะพูดว่าอะไรอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ เอส เอช เอ มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ เอส เอช เอ มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เอาละค่ะ กลับมาเบรกนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้ง
อือ ใช่
ใช่ไหม ถ้ามีใครที่แบบว่า ถ้าใครมีลูกอยู่บ้านเนาะตอนนี้เรียนออนไลน์
ครับ
ลูกกลับมาบ่นนั่งบ่นอยู่บ้าน
ใช่
น่าเบื่อจังหมอมีไม่อยากเรียนเลย
เอออยากไปเจอเพื่อน ๆ อยากออกไปเที่ยวเล่น่กัน
ใช เหมือนลูกสาวดิฉันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับเนอะโควิด สิบเก้า ตอนนี้เข้าสู่ระลอกที่
อืม
ห้านะคะ
ใช
หลายคนก็กลัวแหละ
่
ก็ต้องป้องกันกันไว้ก่อน ต้องเรียนออนไลน์กัน ซึ่งแน่นอนครูหลายท่านก็พยายามที่จะหาแนวทางในการที่จะแบบ เอ๊ะ สอนยังไงให้น่าไม่น่าเบื่อ
ต้องบอกว่า entertain ลูกศิษย์นิดหนึ่ง
ใช่นะคะ ซึ่งมันก็คือแบบพอ entertain แล้วอ่ะ มันก็เหมือนการคลายเครียดรูปแบบหนึ่งให้กับตัวครูเองด้วย ให้กับนักเรียนด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
แล้วอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้ โอ้โหคนพูดถึง
อืม
คุณได้ดูยัง
ดูแล้ว ดูแล้วเหมือนกัน
ดิฉันก็ได้ดูแล้ว ดูแล้วรู้สึกว่า โอ้ มันคลายเครียดจริง ๆ แล้วก็น่ารักมากด้วยนะคะ
ใช่ ใช
ระหว่างคุณครูกับนักเรียนที่คุณครูเนี่ยบอก
่
อ่า วันนี้นะจะมาเช็คชื่อกันแต่นักเรียนห้ามเลยนะจ๊ะ
ครับ
ห้ามพูดคำว่ามาครับมาค่ะเป็นคุณคุณจะพูดว่า
เออ อาจจะพูดว่า ผมง่วงนอน อะไรแบบนี้หรือเปล่า
อ่า
ง่าย ๆ เอาว่าง่าย ๆ ก็พอ หรือว่าผมอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้ว อะไรอย่างงี้
อ่า นะคะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปนี้ ด
ครับ
ิฉันนำมาฝากกันให้ดูก่อน อ่ะ ไปดูคลิปกันค่ะ
เดี๋ยวจะเช็คชื่อนะครับ เช็คชื่อของเรานะครับ จะไม่ให้นักเรียนตอบมาครับมาค่ะให้ตอบเป็นหนึ่งแทนโอเคไหมครับ
นี่เอามาให้พี่เขียนเหรอ?
โอเคเป็นว่าตกลงโอเคนะ โอเคไหมครับ
ครับโอเคครับ
ถ้าตอบว่ามาครับมาค่ะนะครับเนาะเออ เลขที่หนึ่งกัญญาพักครับ สิงห์รอ
กินเหล้ากัน
เราสายเล่าอย่างนี้นะฮะเปรมฤทัย
หนูอยากมีแฟน
ไม่รู้โอ้ยมาโปรโมทอะไรในกลุ่มเนี้ยธนทน
จุกกู
จุกบาวีนวัฒน์
ไม่ได้หล่อจนสาวเดียวแต่กินก๋วยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยง
กินก๋วยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยงเหรอโอ้โหเหล่านี้เนาะวุฒิพร
นี่
อา
ต้องบอกว่านี่แค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะ จริง ๆ แล้ว โอ้โฮ คือมันมีเยอะมากกว่านี้ คือมีประโยคหนึ่งอะ อย่างที่บอกไปว่า บอกว่าไม่ได้ ถึงจะไม่หล่อ แต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยง
อา
นี
อา เขาก็จะมีประโยคแบบว่าวัยรุ่น
่
ๆน่ะเนาะ
ใช
มาแนะนำตัวกันนะคะ
่
ต้องบอกโอ้โฮ
ครับ
กว่าจะแวะ แนะนำตัวเสร็จนี่แทบหมดคาบอะ
น่าจะหมดเวลาแล้วแหละ <chuckles>
<chuckles> นะคะ อะ คุณครูมารอเราอยู่แล้วนะคะ มาทำความรู้จักกับคุณครูบัณฑิต รัศมีจากวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกนะคะ สวัสดีคุณครูค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมครูบัณฑิตรัศมีนะครับ
ครับผมครูครับ
อืม
ผมขออนุญาตถามก่อนเลยว่า ไอเดียของการเช็กชื่อที่พูด ห้ามพูดว่ามาครับมาค่ะเนี่ย มันมาได้ยังไงครับ?
อ๋อเดี๋ยวต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับแล้วก็คือปัจจุบันนี้ก็เป็นครูพิเศษสอนอยู่ที่แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดพิษณุโลกนะครับไอเดียนะครับเนาะก็คือเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ยุคสมัยนี้ทำให้ครูคิดแล้วก็หาวิธีการคือจะทำอย่างไรเนี่ยให้เกิดแรงจูงใจที่จะให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาเรียนในระบบออนไลน์ได้มากที่สุด
ครับ
อืม
นะครับเนาะก็คือการปรับเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะก็คือวิธีการคือจะปรับยังไงอ่ะนะครับให้นักเรียนมีส่วนร่วมมากที่สุดนั่นเองนะครับ
อ้อ อืม
อืม ปกติคุณครูเป็นคนอารมณ์ดีแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าโอ๊ยเพราะว่าแค่แบบหาคอนเทนต์ในการเรียนการสอนเฉย
อ๋อที่จริงครูเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
ๆอืม
นะครับเนาะก็คือเป็นคนตลกอารมณ์ดีแล้วก็นะครับก็คือบอกเด็กๆเสมอในคลาสบอกว่านะครับเนาะคือเวลาเรียนก็คือเวลาเรียนนะครับเล่นก็คือเล่นส่วนของกิจกรรมก็คือในส่วนของกิจกรรมแค่นี้แบ่งเวลาออกแค่นี้จบนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
เออ ครับผม แล้วอย่างงี้พอหลังจากที่มีวิธีการใช้ในการเรียกชื่อในการเช็กแบบนี้แล้ว เด็ก ๆ นักเรียนเขารู้สึกไงบ้างครับ?
อ๋อรู้สึกก็รู้สึกตื่นเต้นที่มาคือเหมือนเหมือนจะต้องรออะไรเด็กก็ต้องสนใจเข้ามาในในคลาสว่าอุ้ยเรียนกับอาจารย์ดิตเรียนอาจารย์บัณฑิตอีกแล้วนะครับอยากจะเข้ามาเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับก็
อืม
เออ
มีคนดูก็ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่คิดว่าจะติดตามมากมายขนาดนี้นะครับในเรื่องของสไตล์การสอนที่เป็นแบบของคุณครูบัณฑิตอยู่แล้วนะครับ
อืมแล้วครูสอนด้วยการเช็คชื่อแบบเนี้ย
ครับ อืม
ถามจริงๆอันนี้อยากรู้โดยส่วนตัวนะ กว่าจะเช็คชื่อกันเสร็จเนี่ยหมดคาบไหมครู <chuckles>
ครับ เอาจริงๆอ่ะวิชาช่างนะครับเนาะที่จริงผมสอนนะสอนอาชีวะสอนการ
อือฮึ
อ่าวิชาช่างนะครับ
ค่ะ
ครับ
วิชาเอกนะครับซึ่งวิชาเอกเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่ห้าสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงที่ผมสอนนะผมสอนตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับจนถึงสี่โมงเย็นมันเป็นคาบ
อืม
โอ้โฮ
ยาวถึงเจ็ดชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราสามารถบูรณาการได้คือเวลาเหลือๆเลยครับเจ็ดชั่วโมงอันนี้ก็เห็นคอมเมนต์ก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับหลายคน
อ๋อ อืม
ครับ
ก็อาจจะยังไม่เข้าใจครับ
อา
อ๋อ งี้แสดงว่านอกจากวิธีการเช็กชื่อที่แปลกใหม่แบบนี้แล้ว แสดงว่าครูก็คงมีเทคนิคในการสอนให้นักเรียนเองไม่เบื่อเยอะมากเลยใช่ไหมครับ?
อ๋อก็ก็พอมีพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นพูดด้วยคำคมพูดด้วยความฝัน
อืม
อนาคตของเราอยากเป็นอะไรก็คือใส่คือสไตล์ของอาจารย์บัณฑิตแบบนี้เข้าไปในในคลาสนะครับ
อือฮึ
โอ้ แสดงว่าอย่างงี้เองเนี่ย แสดงว่านักเรียนต้อง ต้องชื่นชอบในวิชาของครูบัณฑิตมาก ๆ แน่เลยใช่ไหมครับ?
<laughs> ครับผม
ครูรู้สึกยังไงที่คลิปของครูเนี่ยตอนนี้โอ้โหเป็นที่รู้จักโด่งดังแล้วคนก็ชอบวิธีการของครูมากๆเลยรวมถึงน้องๆเด็กๆนักเรียนด้วยครูรู้สึกไงคะ
โอ้ดังมาก
อ๋อโอ้รู้สึกรู้สึกที่โอ้โหไม่รู้สึกว่าผู้ติดตามจะมากมายแล้วก็
สุดๆเลย
เอฟ ซี เยอะมากขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับเนาะอาจารย์ทุกคนก็มีส่วนผลักดันทุกๆคนอยู่แล้วนะครับเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม
โอ้โฮ จริง ๆ นะ แค่สัมภาษณ์คุยกันเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างงี้นะ ยังรู้สึกว่าครูเขาแอ็กทิฟมากเลยอะ
ใช
ยังรู้สึกว่าถ้าเราเป็นนักเรียนเราอยากเรียนวิชานี้มาก
่
ๆ เลยอะ
ใช่แล้วนี่ครูมี plan ไหมคะว่าจะแบบมีคอนเทนต์ต่อไปยังไง
ใช่ ๆ ช
จะคิดอะไรต่อไปดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ก็มีมีตลอดที่จริงไม่ต้องเป็นแบบออนไลน์ onsite ผมก็มีคอนเทนต์ระหว่างคลาสอยู่แล้วก็คือทำให้เด็กเนี่ยตื่นตัวที่อยากอยากจะเรียนอยากจะไม่ง่วงเอาง่ายๆคือไม่ง่วงในในคลาสนั่นแหละครับ
อ๋อ
ครับผม
เนาะ
อาก็ถือว่าเป็นการปลุก
นะครับโดยการนำนำเอ่อนำนำขบวนการไม่ว่าจริงๆผมเป็นนักพากย์เรืออยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
อ๋อ
เป็นนักพากย์เรือนักพากย์กีฬานักพากย์เอ่อตามไลฟ์สดฟุตบอลกีฬาต่างๆรวมถึงเป็นพิธีกร
อ๋อ
วิทยากรด้วยนะครับเนาะก็คือเอาพวกนี้ปรับประยุกต์เข้ามาเป็นสไตล์ของของของคุณครูบัณฑิตเองครับ
ครับผม อย่างงี้แสดงว่าคือเป็นนัก
อืม
นักพากย์เรือเนี่ย คือเอาการพากย์เรือมา มาประยุกต์กับการสอนด้วยไหมครับเนี่ย?
อ๋อไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเวลาพากย์เรือมันค่อนข้างที่จะไวพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อือฮึ
เออ
ผมเอาสไตล์การสอนก็คือการการพูดที่หนักๆแน่นๆนะครับแล้วก็คือการแบบพูดแล้วคำขาดคำขาดอันนี้คือสไตล์ของอาจารย์บัณฑิตเด็กๆก็จะรู้ในคลาสนะครับ
อืม อ๋อ ครับ
อืม เพราะว่าทำอาชีพอื่นนอกเหนือจากครูด้วยก็เลยมี
ใช่
ใช่ครับ
แบบเขาเรียกว่าเป็นทักษะส่วนตัวที่ตัวเองมีอยู่แล้ว
มีเทคนิคเยอะ
แล้วเอามาประยุกต์ใช้การเรียนการสอน
ครับ อะ เอางี้ดีกว่าคุณครู
ครับ
อืม
ครับ ในยุคสถานการณ์โควิดระลอก ห้า แบบนี้เอง เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงมีการปรับมาเรียนออนไลน์กันมากยิ่งขึ้น อยากให้ครูช่วยให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียน รวมไปถึงคุณครูที่ต้องสอนออนไลน์หน่อยครับ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเนาะสิ่งที่ครูให้เนี่ยนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับส้มนะครับส้มผลนี้จะมีคุณค่าขึ้นอยู่กับการคิดของนักเรียนแต่ละคนนะครับส้มผลละสิบบาทนะครับเนาะส้มผลนี้มูลค่าสิบบาทถ้าคุณไม่คิดอะไรคุณปอกกินจบแค่นั้นเองไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณพัฒนาสมไอ้ส้มผลนั้นน่ะนะครับเนาะคุณจะไม่กินคุณปอกคุณคั้นใส่แก้วจากสิบบาทกลายเป็นยี่สิบสามสิบ
อืม อืม
อืม
บาทนะครับจากนั้นถ้าคุณพอใจจบแค่นั้นเองถ้าคุณไม่พอใจคุณคั้นต่อครับคุณพัฒนาต่อนะครับจากสิบบาทคุณใส่แก้วดีไซน์ให้สวยงามจากสิบบาทเป็นร้อยบาทเพราะฉะนั้นแล้วส้มคืออะไรครับส้มคือสิ่งที่อาจารย์ให้เด็กๆทุกคนก็คือเนื้อหาที่สอนและก็วิชาความรู้นะครับคุณ
อืม
อ้อ
จะพัฒนาความรู้ให้เกิดมูลค่ามากน้อยเพียงไหนก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนของแต่ละท่านครับ
ครับผมก็เอาสิ่งที่คุณครูสอนเนี่ยแหละไปประยุกต์ใช้
อืม อือฮึ
นะครับ ทีนี้คุณครูถ้าสมมุติว่าคุณมีแฟนคลับครับ
ครับ
อยากติดตามคุณครูล่ะ อยากดูคอนเทนต์ของคุณครูติดตามได้ที่ช่องทางไหนไหมครับ?
อ๋อก็ก็คนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากกับนักเรียนนิดนึงนะครับเนาะคือเอาจริงเนี่ยทุกคนมีความฝันหมดถ้าคนมีความฝันเนี่ยทุกคนก็ต้องมีความกล้าเป็นของตัวเองถ้าคุณกลัวความล้มเหลวกลัวความที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยกลัวที่จะผิดหวังเนี่ยมันก็จะทำให้คุณห่างไกลจากความสำเร็จต่อไปทุกทีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคุณอย่าไปกลัวมันนะครับคุณสู้ต่อไปนะครับไม่มีผู้ใดที่ไม่ประสบความสำเร็จและจะผิดพลาดนะครับความผิดพลาดทำให้เราเข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้สู้ต่อไปความสำเร็จมารออยู่ข้างหน้าช้าไวยังไงก็ไปถึงขอให้เราแค่เริ่มก้าวเดินแค่นั้นเองนะครับเนาะ
อืม
ครับผม
อ่าติดตามครูได้จากที่ไหนนะคะ
อ๋อติดตามได้ทางเอ่อ Facebook บัณฑิตรัศมีภาษาไทยนะครับแล้วก็
อืม
ไอ จี บัณฑิตเอ่อ underscore นะครับเนาะรัศมีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ใน TikTok นะครับ บี เอ็น ดี ไอ ที เอ่อ underscore หนึ่งสองศูนย์ห้าครับ
อาค่ะเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ครับผมอา
รวมถึงครูคนอื่น ๆ ด้วยเอาแนวนี้ไป
ครับผม
ครับผม
สอนบ้างก็ดีมาก สนุกเลย
ใช่แล้วนะครับ ขอขอบคุณคุณครูบัณฑิตด้วยนะครับ
นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับโอ้โฮ เนี่ย อย่างที่บอก คือแค่คุยกันแค่นี้ก็รู้สึกได้ถึงความสนุกสนานนะใช่
อืม เอเนอร์จีเยอะมากเลยนะครูอะ <chuckles>
ใช่ ดูน่าจะสนุกมาก ๆ เลยนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันแล้วกันในยุคสถานการณ์โควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า แบบนี้ที่ต้องมีการเรียนออนไลน์กันด้วย ส่วนตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะมีอีกหลากหลายคลิปเลยโดยสำคัญคือโจรเนี่ยมีการมาแอบอ้างอีกแล้วบอกว่าเป็นตำรวจสุดท้ายลงประโยคสุดท้ายคือเจ็บปวดมากๆอ่ะเดี๋ยวติดตามช่วงหน้ากันครับ
อ่ะ ยังไงคะ โอ้รอค่ะ
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
เราพร้อมให้คุณท่องเที่ยวอย่างสุขใจ ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขการท่องเที่ยวที่จัดเต็ม เหมือนพกบอดี้การ์ดไปด้วยทุกที่ พร้อมมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดประทับใจ เอส เอช เอ มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อทุกคน
พร้อมออกไปเที่ยวเมืองไทยอย่างไม่ประมาทกันนะคะ
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
อ่าเบรกสุดท้ายนี้นะคะมีคลิปมาฝากคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นบ่อยเกิดขึ้นบ่อยมากเลยช่วงนี้นะคะทั้งๆที่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุการณ์ที่รถชนไม้กั้นทางรถไฟแถวแถวอโศกนะคะมีคลิปมาให้ดูด้วยไปติดตามนะคะเดี๋ยวจะเล่าไปด้วยเลยนะคะนี่เป็นคลิปนะคะที่รถยนต์คันนึงเห็นไหมมอเตอร์ไซค์สองคันจอดแต่รถไม่จอดค่ะคือเขาไม่เห็นสัญญาณไฟหรือว่าไม่เห็นไม้กั้น
ใช่ ไม่กะ ครับ โอ้นี่ ครับ
อันนี้เราไม่ทราบได้นะคะเพราะว่ามาแบบไม่ไม่มีแตะเบรกเลยอะนะคะคือเรียกว่าทะลวงไปอีกฝั่งเลยซึ่งคนเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยทั้งสัญญาณไฟทั้งเสียงเตือนก็บอกกับผู้ขับขี่ทางถนนตามปกตินะไม้กั้นก็ลงมาแล้วนะคะเพื่อที่จะกั้นไม่ให้รถผ่านแต่ว่าผู้ขับขี่รถยนต์คันสีดำที่เห็นเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะเบรกเลยแล้วก็ไม่ได้ดูเส้นทางด้วยเหยียบมาอย่างแรงเลยค่ะพุ่งชนกับไม้กั้นตอนที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดโมงถึงแปดโมง
อืม ครับ อืม
ซึ่งรถตอนนั้นเนี่ยปริมาณก็ค่อนข้างน้อยนะคะ
ครับ
หลังจากที่ผู้ขับขี่รถยนต์ชนราวกั้นไปแล้วเนี่ยทางในท่าของมักกะสันเนี่ยก็เข้าไปพูดคุยนะคะกับเจ้าของรถซึ่งเจ้าของรถก็มีการตกใจนะคะพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยก็ขับรถออกไปนะคะ
ครับ
แล้วยังบอกอีกบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเกิดเหตุแบบนี้ประจำนะคะเกิดจากความประมาทผู้ขับขี่รถยนต์นั่นแหละนะคะ
อืม
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เคยมีผู้เสียชีวิตแล้วเมื่อหลายปีก่อนหลังจากมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็มีการตรวจสอบไม้กั้นนะคะบริเวณแยกอโศกมีความเสียหายมีการหักแต่ว่าก็ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ครับผม เออ ครับ
ปิดการซ่อมเป็นการชั่วคราว แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้การได้ปกติ
ใช่ เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคือเห็นบอกว่าค่าไม้กั้นประมาณ หนึ่งหมื่น บาทที่มีการเสียหายกันไป
อืม
เห็นบอกว่าคนขับรถเก๋งรายนี้ไป
คุณไก่ปริศนาวงศ์สิริ
ครับผม เป็นนักร้องหมอลำนั่นเองนะครับ
ใช
เขาบอกว่าเขาไม่เห็น
่
เขาไม่เห็นจริงๆคือ
ไม่ได้สังเกตเลยนะ
ไปสังเกตไฟเขียวด้านหน้าก็เลยไม่ได้สังเกตไม้กั้นนั่นเอง
อือฮึ
ก็เลยมีการขับชนกันไป ก็เลยอยากจะให้เคสนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนใช้รถใช้ถนนทุกๆคนด้วยต้องระมัดระวังกันหน่อย
เห็นรางรถไฟข้างหน้า
ต้องระวังนะ
ต้องระวังแล้ว
ใช่แล้ว ไม่ว่าจะมีไม้กั้นหรือไม่มีไม้กั้นเองก็ตามฝากไว้ด้วยละกันครับ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้ครับ รายการ ห้า เช้าเล่าเรื่องหมดเวลาลงแล้วนะครับ เราสองคนขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ